ก็ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณ หนูที่ยังอาศัยอยู่บริเวณนี้ ถ้าได้ยินเสียงพี่ คืนนี้พี่เอาน้ำแดงมาเซ่นเอ็งนะ ขอให้ดวงวิญญาณเอ็งเนี่ย จงรับรู้ว่าพี่เนี่ยมาดี โหทุกคน ลมพัดโคตรแรงเลยว่ะ เฮ้ย ไอ้น้อง ถ้าเอ็งไม่ชอบ พี่ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน เดี๋ยวงวดหน้าพี่เอาขนมเอา ข้าวมาให้แล้วกัน เฮ้ย เอ้ย เมื่อกี้ผมตั้งไม่ใช่เหรอวะ น้ำเนี่ย เหมือนมันหกว่ะ นู่นไง ใช่ปะวะ นู่นไงทุกคน นี่ไง ก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกๆคนเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะครับทุกคนก็ คือมันมีคอมเมนต์แบบว่าอยากให้ผมเนี่ยกลับมาหาดวงวิญญาณผีเด็กที่ตายตรง ดงเขาเรียกว่าอะไรยูคาลิปตัสเหรอ นะครับทุกคนคือมันมีคอมเมนต์เนี่ยอยากให้ผมกลับมานะแล้วก็ ผมมาคืนนี้ก็เลยไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ทันได้ตั้งตัวนะอยู่ๆอยากจะมาก็อ่านคอมเมนต์ก็เลยมานะทุกคนโดยที่แบบ ลืมอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ลืมไฟฉายไว้กระบอกหนึ่งนะทุกคน ก็วันนี้ผมก็เลย แวะซื้อน้ำแดงนะเพื่อที่ผมเนี่ยจะมาเซ่นดวงวิญญาณที่นี่นะครับทุกคนก็ถ้ายังไงเนี่ยคืนนี้ฝนเพิ่งตกไปหนักเมื่อช่วงเย็นนะครับผมไม่รู้ว่าคืนนี้ผมจะต้องเจอกับอะไรบ้างที่สำคัญเนี่ยผีเนี่ยไม่กลัวนะครับกลัวพวกงูพวกตะขาบอะไรนี่มากกว่าทุกคนก็คืนนี้ผมเอาน้ำแดงมาเซ่นด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงไม่เป็นการเสียเวลานี่ไปกันเลยดีกว่าทุกคนไป นี่ครับทุกคนดูที่ดิ แบบว่าเพิ่งตอนเย็นมาเนี่ยคือฝนเนี่ย ตกแบบ หนักจัดๆเลยนะครับ แล้วคืนนี้ผมก็เสียวมาก เป็นวันที่ฝนตกเพิ่งเสร็จ แล้วก็ฝนก็ตกหนักมากๆด้วยเลยนะครับ ก็ยังไงก็รบกวนพี่ๆทุกๆคนเนี่ย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมเนี่ยจะมีกำลังใจนะในการเดินถ่ายทำคนเดียวนะทุกคน ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็นอยู่บ้านตัวเองเนี่ยก็ยังมีพวกพี่ดูยังมีพวก น้องนันนะครับแต่ถ้าน้องแฟรงค์เนี่ยมากาญจนบุรีเนี่ยบอกเลยว่าลุยเดี่ยวตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมว่าจะ เอาของมาเซ่นนะเดี๋ยวผมจะ ลองเดินดูให้ทั่วๆก่อน แล้วก็ฝนตกแบบนี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ก็คือ พวกงูนะครับ หรือว่าสัตว์มีพิษนะทุกคน นี่ก็ดึกมากๆแล้วนะครับที่ผมเดิน มาคนเดียว ดูทุกคนมันแฉะมากเลยนะ ก็ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณ ได้ยินนะครับคืนนี้ ผมเอาของ หรือว่าเอาน้ำแดงเนี่ยมาเซ่นนะครับ คืนนั้นเนี่ยเหมือนแบบว่าผมเนี่ย เจอแบบผมตกใจมากเลยนะทุกคนเพราะว่ามาอยู่ใกล้ผมมากมากเลยนะครับ ไม่ทันตั้งตัวเลยอะเหมือนแบบ เจอโดยที่แบบบังเอิญมากๆเลยนะครับ ดึกขนาดนี้มันมีรถวิ่งผ่านผมเนี่ยก็ อุ่นใจนะทุกคน ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณได้ยินเสียงผมนะครับขอให้รับรู้นะครับคืนนี้ผมเอาน้ำแดงมาเซ่นนะแล้วก็ขอให้ดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ยออกมาเล่นกับผมนิดนึงนะครับ หรือว่าออกมาทักทายผมหน่อยก็ได้นะครับ เสียงมาแล้วทุกคน มันเริ่มมีเสียง ใครอ่ะ ก็ถ้าเป็นดวงวิญญาณนะ ถ้าได้ยินเสียงผมเนี่ย ขอให้ออกมาใกล้ๆผมเฮ้ยขนลุก เหมือนผมจะได้ยินเสียงเด็ก คล้ายๆหัวเราะเลยอ่ะ หรือว่าหูผมฝาดป่ะ ผมได้ยินทางด้านเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูดิ รอบๆเนี่ยมันเป็น ดงยูคาหมดเลยนะครับ เฮ้ย เสียงใครหัวเราะอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เสียง เสียงมาทางด้านไหนวะ เหมือนมันมีเสียงหัวเราะด้วย เสียงร้องไห้ด้วยวะ มาทางด้านไหนวะ โหมาคนเดียวมันก็เสียวเฮ้ย ก็ถ้าดวงวิญญาณได้ยินเสียงผมนะครับ ทำให้ผมรับรู้หน่อย เฮ้ย มีหมาเห่าด้วยวะ มันมีเสียงหมาเห่าด้วยทุกคน เดี๋ยวผมจะ หาที่ที่ เส้นน้ำแดงนะทุกคน หาที่เหมาะๆแล้วก็ผมเนี่ยจะตั้งกล้องไว้นะครับ แต่ว่าเฮ้ยเงาอะไรวะ เฮ้ย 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 ใช่เปล่าวะ เฮ้ย สวัสดีครับ เมื่อกี้เหมือนเจอตรงนี้ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ทุกคนครับผมว่า เริ่มจากอันนี้ละเดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องดูนะครับไปเดี๋ยวผมจะทำพิธีแล้วก็ตั้งกล้องกันเลยดีกว่า ก็ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณ หนูที่ยังอาศัยอยู่บริเวณนี้ ถ้าได้ยินเสียงพี่คืนนี้พี่เอาน้ำแดงมาเซ่นเองนะ ขอให้ดวงวิญญาณเองเนี่ยจงรับรู้ว่าพี่เนี่ยมาดี เอาน้ำแดงมาให้เดี๋ยวถ้ารอบหน้าเนี่ย พี่จะลองมาขอหวย ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณเองรับรู้อ่ะขอให้เองออกมารับเครื่องเซ่นที่พี่ตั้งใจเอามาให้ด้วยนะหนูพี่มีเจตนาที่ดีนะ ก็ตอนนี้ผมได้เอา น้ำแดงเนี่ยมาวางตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลองตั้งกล้องดูนะครับไปทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตั้งกล้องไว้นะเดี๋ยวผมเนี่ย จะออกไปรอด้านนอกนะครับ ผมไม่อยากจะกลัวนะผมก็อยากจะรู้ว่าดวงวิญญาณน้องเนี่ยจะออกมารับเส้นของผมหรือเปล่าที่ผมเอาน้ำแดงมาให้นะครับทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยผมขออนุญาตเนี่ยออกไปข้างนอกก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยกลับเข้ามาเอากล้องนะ มีอะไรเกิดเฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ อยู่ๆน้ำแดงก็หก เฮ้ย เป็นอะไรวะอยู่ๆน้ำแดงก็หก เฮ้ย ไอ้น้องพี่มาดีเด้อ พี่ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะ ทำไมน้ำแดงมันหกอ่ะ ทุกคนครับเหมือนว่า น้องเนี่ยเหมือนจะไม่เอาน้ำแดงนะหรือว่าแกจะเอาข้าวขนมหรือเปล่า อยู่ๆน้ำแดงเนี่ยก็หกเลยนะครับ เฮ้ย อะไรวะ น้อง พี่มาดีนะ เฮ้ย เฮ้ยต้นไม้มันดิ้นเองทุกคน ดูดิ อยู่ๆมันก็ดิ้นเองอะ น้องพี่มาดีนะ ทุกคนดูมันดิ้นเอง เอาแล้วไง เหมือนจะไม่รับ ของเส้นผมเลยอะ เฮ้ย ไอ้น้อง พี่มาดีนะเว้ย ถ้าเองต้องการอะไรบอกพี่ได้ ทุกคนดูต้นไม้อยู่ดีๆดิ้นเองอะ เฮ้ย น้อง ไม่เอาแบบนี้สิ ไม่เอาแบบนี้สิน้อง ถ้าไม่ชอบก็บอกพี่ดีๆอย่ามาทำกันแบบนี้ ทุกคนดูต้นไม้อะ ดูดีแม่งดิ้นเองดูต้นอื่นไม่ดิ้นนะ แต่ต้นนี้แม่งดิ้น เฮ้ยใครเดินวะ ดูดิทุกคนดิ้นโคตรแรงเลยอะ ต้นอื่นแม่งไม่ดิ้นดูดิ ดิ้นแต่ต้นเนี้ย น้อง ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าพี่จะเอาเข้ามาให้ละกัน เฮ้ย เฮ้ย ที่อื่นลมไม่มามาแต่ตรงนี้ เอาแล้วไง เฮ้ยไปดิ้นต้นนู้นละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องไม่ใช่แล้วมั้ง เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ยลมแม่งมาโคตรแรงเลย เฮ้ย เฮ้ยน้อง พี่มาดีนะเว้ย น้อง โหทุกคน ลมพัดโคตรแรงเลยว่ะ เฮ้ย ไอ้น้อง ถ้าเองไม่ชอบ พี่ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน เดี๋ยวงวดหน้าพี่เอาขนมเอา ข้าวมาให้แล้วกัน เฮ้ย เอ้ยเมื่อกี้ผมตั้งไม่ใช่เหรอวะน้ำเนี่ย เหมือนมันหกว่ะ ทุกคนผมว่าผมต้องถอยออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวโอ้ย ดูดิ ลมแม่งมาแรงจัดเลยอ่ะ เดี๋ยว ทุกคนครับ ผมว่าคลิปเนี้ยผมน่าจะพอเพียงเท่านี้แล้วนะ เหมือนน้องแกเนี่ยจะไม่ชอบแล้วก็ไม่ถูกใจเลยนะครับ ลมก็มาแรงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเดี๋ยวรอบหน้าผมว่าผมจะเอาของแล้วก็ของเล่นแล้วก็ข้าวขนมมาให้ดีกว่าเหมือนน้องแกจะไม่ถูกใจเลยว่ะดูดิลมมาโคตรแรงอ่ะ เฮ้ย ใครร้องไห้วะ เฮ้ย นู่นไง ใช่ปะวะ นู่นไงทุกคน นี่ไง น้อง พี่ไม่ได้ลบหลู่เองนะเว้ยพี่เอาน้ำมาให้ ทุกคนครับถ้าคลิปนี้คำพูดคำจาไหนผมที่ แลดูพูดไม่ดีไม่เพราะต้องขอโทษขออภัยนะทุกคนผมตกใจมากลมมันมาแรงจริงๆเดี๋ยวงวดหน้าผมจะมาแก้ตัวใหม่นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับ ออกจากที่นี้ก่อน